สวัสดีค่ะ นายกธนิตาพักจำใสนะคะ นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดคนเดินอิจิบะ มาดูกันค่ะว่าเรามาทำอะไรกันค่ะ และนี่ค่ะบูธของเราค่ะสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นะคะ วันนี้เรามาทำโครงการ ถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัยค่ะเนื่องด้วยว่าเขตคันนายาวนะคะ ขอกรวยจราจรนะคะ เราก็มอบให้ทั้งหมด ห้าสิบ กรวยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะถนนลื่นแล้วก็มีการทำก่อสร้างเยอะ แต่นอกจากเรามอบกรวยจราจรแล้วเนี่ยเรายังจะมีการอบรมนะคะ ให้กับชุมชนต่างๆนะคะ ให้ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนในหมู่บ้านหรือองค์กรต่างๆนะคะ ก็ ติดตามกันต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านๆมาเราได้ทำมาแล้วนะคะ มอบเสื้อกันฝนเอ่ยกระบองเอ่ยหรือว่าหมวกกันน็อกนะคะ ปีนี้เราก็จะทำต่อเนื่องค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นะคะนำกรวยจราจรทั้งหมด ห้าสิบ กรวยค่ะ มามอบให้กับทางเขตคันนายาวนะคะ แล้วก็มาพิธีเปิดตลาดอิชิบะด้วยให้ที่ทางเขตขอมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการจัดอบรมนะคะ อีกครั้งหนึ่งให้กับหัวหน้าชุมชนในเขตคันนายาวทั้งหมดด้วยค่ะ มาชมบรรยากาศกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตคันนายาวนะคะเอ่อคุณกรณิตบัวจันทร์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จะมาเท้าความกันเรื่องว่าเอ่อโครงการถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัยอะค่ะ
ครับ
คือทางสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์เนี่ยจริงๆได้ทำมาตั้งแต่ปีก่อนๆหน้านี้แล้ว
ครับ
คือเรามีมอบพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับจราจรนะคะให้กับสน.คันนายาวไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนให้กับตำรวจหรือว่าหมวกกันน็อกแล้วก็มีกระบองเกี่ยวกับเอ่อทางตำรวจนะคะใช้ทีนี้ปีนี้เห็นทางเขตเอ่อขอมาใช่ไหมคะ
ครับครับ คือเนื่องจากนโยบายของทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องการที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะการเดินทางของประชาชนนะครับเด็กนักเรียนนะบางทีมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงที่จะให้การเดินทางบนท้องถนนมีความปลอดภัยเราก็เลยมองว่าการจัดการจราจรโดยเฉพาะมีอุปกรณ์ประกอบที่จะจะให้การจราจรมีความคล่องตัวขึ้นนะครับกรวยยางต่างๆที่มาวางในจุดคือ ความเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะทางเขตเนี่ยมีนโยบายโดยเฉพาะทางทางกรุงเทพมหานครเองส่วนกลางนะครับมีนโยบายที่จะได้ดำเนินการเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้เส้นทางการจราจร เราก็คำนึงถึงโดยเฉพาะเด็กเยาวชนต่างๆนะครับหน้าโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ การเดินทางรถราที่แล่นขวักไขว่หน้าโรงเรียนก็เลยพิจารณาว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะช่วยจัดการจราจรเนี่ยให้มีความคล่องตัวต้องมีอุปกรณ์กรวยยางต่างๆมาวางนะเพราะนั้นก็เลยเอ๊ะ มองดูว่าสโมสรโรตารี่นวมินทร์เนี่ยนะครับให้การสนับสนุนหน่วยงานต่างๆมาได้ด้วยดี
ค่ะ
นะก็เลยทำหนังสือประสานไปเพื่อที่ขอรับการสนับสนุนนะครับซึ่งทางท่านนายกเองก็ก็ยินดีที่ให้การสนับสนุนแล้วก็มาวางที่จะไปวางตามจุดต่างๆโดยเฉพาะในโรงเรียนในพื้นที่เนี่ยนะครับทางโรงเรียนกทมเองนะโรงเรียนคันนายาวโรงเรียนจินดาบำรุงโรงเรียนเอกชนที่อยู่ในพื้นที่นะ โรงเรียนโสมวิศึกษาซึ่ง จะมีรถจอดเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีที่จอดรถรถก็จะมาจอดริมถนนเพราะนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์กรวยยางไปวางเนี่ยมันจะช่วยได้อย่างมากให้นักเรียนมีความปลอดภัยนะผู้ปกครองก็มีความปลอดภัยรวมถึงในด้านอื่นๆด้วยนะครับอันนั้นก็ก็คือส่วนสำคัญนี่คือคือส่วนหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าลำพังราชการเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าอาศัยงบประมาณของทางราชการเนี่ยมันอาจจะไม่พอเพียงเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยนะครับที่มีจิตสาธารณะเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนมันก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นะคะก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนนะคะด้วยหลักการของโรตารี่เราจะช่วยแบบยั่งยืนคือนอกจากเราจะมอบเอ่ออุปกรณ์เกี่ยวกับการจราจรแล้วคือกรวยยางอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เรายังจะต้องมีการจัดอบรมซึ่งได้คุยกับทางผอ.ไว้แล้วนะคะว่าเราจะอบรมให้กับหัวหน้าชุมชนแล้วก็ในชุมชนต่างๆคืออาจจะต้องเข้าไปสำรวจก่อนว่าชุมชนมีอุบัติเหตุอะไรที่เป็นบ่อยๆประจำแล้วต้องการอบรมอะไรเป็นพิเศษเพื่อให้เขามีความรู้เหมือนแล้วก็นำไปใช้ต่อได้อย่างยั่งยืนเลย
ใช่ครับ อ่า ครับ ครับครับอันนี้ก็คือส่วนสำคัญเนื่องจากว่าทางประธานชุมชนกรรมการชุมชนเนี่ยคือผู้มีจิตสาธารณะในการดำเนินกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ของชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขามามีความรู้นะครับมีแนวทางต่างๆที่จะดำเนินการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับ ชาวชุมชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะฉะนั้นเราก็มาร่วมมือกันคือคืออนาคตของการพัฒนาเนี่ยมันจะสำเร็จยั่งยืนได้มันก็เกิดจากรากฐานจากประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนก็มีรากฐานมีจิตสาธารณะนะครับทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านรองปลัดแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ได้ครับผมณรงค์เรืองศรีนะครับรองปลัดกรุงเทพมหานครที่ ดูแลรับผิดชอบในกลุ่มโซนกรุงเทพตะวันออกทั้งหมดกรุงเทพตะวันออกเราก็มีประมาณเก้าเขต
อ๋อ
นะครับตั้งแต่มีนบุรีสามวาคันนายาวบึงกุ่มสะพานสูงลาดกระบัง ประเวศหนองจอก
ค่ะ อืม
นะครับรวมแล้วก็เก้าเขต
ค่ะ
สามวา
อ๋อ ค่ะ ก็วันนี้ท่านมาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
ครับก็พอดีวันนี้ทางสำนักงานเขตคันนายาว
ค่ะ
ก็ได้ดำเนินการที่จะจัดถนนคนเดินถนนคนเดินเนี่ยก็คือเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่จะมอบให้
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานในพื้นที่เขตก็คือเขตกรุงเทพมหานครมีครบทุกเขตก็ถือว่าห้าสิบย่านเนี่ยเพราะแต่ละย่านเนี่ยมันก็จะมีลักษณะอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้
ค่ะ ค่ะ
ประกอบการและผู้บริโภคเนี่ยมาพบเจอกันนะครับเพื่อที่เป็นทางเลือกในการที่จะ จับจ่ายใช้สอยหรือเลือกที่จะมาสร้าง สร้างการตลาดในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะในวันนี้ก็สโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นะคะก็ได้รับเชิญมาที่งานก็เลยนำกรวยจราจรมามอบด้วยเนื่องด้วยว่าทางผอเขตคันนายาวท่านทำหนังสือขอมา
ครับ ครับ
เพราะว่าทางทางสโมสรเองก็คือสนับสนุนมาตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเอยเสื้อกันฝนหรือว่าตะบองนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็ทางนี้ก็ขอกรวยจราจรมาก็นำมามอบด้วยห้าสิบอัน
ครับ
แล้วก็ก็จะมีการอบรมให้กับชุมชนด้วยนะคะเกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุในพื้นที่แล้วก็จะคุยกับทางชุมชนอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีอุบัติเหตุอะไรที่เกิดขึ้นบ่อย
ครับ
แล้วควรจะอบรมจุดไหนเป็นพิเศษอะนะคะเพราะว่าของโรตารี่เองก็ต้องการให้แบบยั่งยืนคือว่าไม่ได้ให้แค่สิ่งของเท่านั้นแต่ว่าเป็นการอบรมให้เข้าใจให้มีความรู้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องกฎจราจรต่างๆด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
ค่ะ
ดีครับก็ในนามกรุงเทพมหานครนะก็ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณทางสโมสรโรตารี่
กรุงเทพนวมินทร์
กรุงเทพนวมินทร์นะครับในการที่สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องของความป้องกันความปลอดภัยนะครับในการจราจรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุนะหรือว่าเวลาเกิดความสูญเสียขึ้นมาแล้วเนี่ยมันปีนึงก็
ค่ะ
ดูมันค่าใช้จ่ายอะไรสูงมากนะครับ
ค่ะใช่
ในจุดต่างๆในพื้นที่ทางตะวันออกเนี่ยก็มีหลายๆจุดที่เขาสำรวจอะไรกันมาแล้วว่า
ค่ะ
ในจุดไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับที่สำรวจก็จะมีอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่อยู่อันนี้มันก็สาเหตุมันก็เกิดจากหลายๆส่วนด้วยกันในเรื่องของ
อ๋อ
ผู้ขับขี่ตัวตัวผู้ขับขี่เองแล้วก็ส่วนนึงก็เรื่องของลักษณะกายภาพของพื้นที่นะครับและเรื่องของยานพาหนะในตัวนี้เราก็ต้องไปดูว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามที่ทางสโมสรได้นำเครื่องอุปกรณ์ต่างๆมาให้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการที่จะป้องกันนะครับลดลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะ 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 ค่ะยินดีค่ะจริงๆก็เป็นโปรเจกต์ของภาคของภาคสามสามห้าศูนย์เลยนะคะ
อ๋อครับ
ในภาคก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ สโมสร นะคะก็ร่วมมือกันทุกสโมสรก็ทำโครงการนี้ก็คือ
ดีครับเป็นประโยชน์ครับต่อสังคมด้วยครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ทีมสยามงาม
สามสองตีครับ ของสำนักงานเขตคันนายาวนะครับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนในพื้นที่สถานศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ได้ใช้งบประมาณเลยสักบาทเดียวนะครับกราบขอบพระคุณท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานที่ท่านพระนิดาพักแจ่มใสนะครับท่านนายกสโมสรที่ให้เกียรติเป็นผู้รับมอบนะครับซึ่งท่านจะก่อนทำการส่งมอบต่อให้กับท่านผู้อำนวยการ เอาท่าน กรณีบุตร แล้วท่าน นะครับท่านก็จะครับและลำดับต่อไปนะครับท่านผู้อำนวยการเขตคันนายาวและคณะผู้บริหารของสำนักงานเขตคันนายาว
ได้ครับ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับอันนี้ก็ไม่ต้องเอากลับไปเนอะไว้ที่เขต ไว้เลยฮะอันนี้ให้ไว้เลยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทริปหน้านะคะ จะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหน ติดตามได้ใน Facebook Fanpage นะคะ Rotary Club of Bangkok Nawamin แล้วก็ช่อง YouTube และ TikTok ด้วยค่ะ บ๊ายบาย